สำหรับเรื่องวงเงินกู้ของสินเชื่อนะทำไมบางคนมันได้น้อยทำไมบางคนมันได้เยอะจัง สินเชื่อเขาคิดยังไงเขาถึงให้วงเงินเยอะวงเงินน้อย ก็มาเล่าให้ฟังกันถ้าให้พูดสั้นๆเลยนะครับ คนที่จะกู้และได้วงเงินเยอะที่สุดคือพนักงานประจำที่มีรายได้เข้าบัญชีและมีสลิปเงินเดือนโอเคปะ คือมันมีเรื่องตลกเรื่องนึงนะพนักงานอ่ะใช้ว่าลูกน้องแล้วกันลูกน้องเนี่ยไปขอกู้เงินมา ได้เงินกู้มา 300,000 หัวหน้าก็เลยบอกฮะได้เงินกู้ 300,000 เลยเหรอเฮ้ยหัวหน้าเลยบอกเดี๋ยวไปทำบ้างดีกว่าว่าเงินกู้ 300,000 เนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างเลยเอาไปซื้อของมาตุนเพิ่มเตรียมตัวขายของเพิ่มมาลงทุนอะไรต่างๆได้เยอะเลยหัวหน้าก็เลยไปขอกู้เงินบ้างธนาคารบอกว่ากู้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าคุณไม่มีสลิปเงินเดือน <laughs> เจ้าของธุรกิจกู้เงินไม่ผ่านนะครับแต่ ลูกน้องกู้เงินผ่าน <laughs> อันนี้คือเป็นเรื่องตลกที่มันเป็นเรื่องจริงนะคือเพราะว่าเราอ่ะไม่มีสลิปเงินเดือนไงถึงเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีลูกน้องที่มีสลิปเงินเดือนและเขากู้เงินได้เยอะแต่เพราะเราไม่มีสลิปเงินเดือนเนี่ย กู้ไม่ผ่าน <laughs> อ๋อสวัสดีครับผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับก็เป็นช่องที่ทำเรื่องสินเชื่อเป็นหลักแล้วกันนะอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกนิดนึงอย่างเช่นเรื่องการออมอะไรพวกนี้บ้างนะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าช่องนี้ไม่ได้แนะนำให้คุณกู้เงินนะครับแต่ก็ไม่ได้ห้ามให้คุณกู้เงินนะเตือนไปนิดนึงกันว่าอย่ากู้เงินถ้าไม่จำเป็นและกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวด้วยนะครับ อาชีพอื่นๆนะครับ ปกติแล้วผมจะแนะนำว่า วงเงินที่ได้เนี่ย หาร2หาร3หรือหาร5เลยก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่พนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือนเนี่ยและเงินเข้าบัญชีเนี่ย วงเงินกู้ที่ผมจะพูดหลังจากนี้ไปเนี่ยคุณหารไปเยอะๆเลย เพราะมันได้น้อยจริง เพราะว่าพนักงานประจำเนี่ยเขามีรายได้และรายได้ก้อนนี้มันกลายเป็นกำไรเลยไงมันไม่เหมือนอาชีพอื่นๆที่มันมีรายได้แล้วมันมีรายจ่ายแล้วมันมีกำไรเหลือนิดนึงประมาณเนี้ย คือง่ายๆแล้วกันพนักงานประจำเงินเดือน 10,000 บาทโอเคปะ กับอาชีพอิสระเงินเดือน 50,000 บาทฟังดูแล้วแบบเฮ้ยอาชีพอิสระรวยกว่าเห็นเลย แต่อาชีพอิสระที่ผมพูดถึงเนี่ย เป็นพ่อค้าแม่ค้า ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาบอกว่ามีรายได้ 50,000 บาทใช่ไหมเขาขายของอ่ะได้ 50,000 บาท แล้วเขาเอาที่ไหนมาขาย มันมีต้นทุนไง สมมติผมขายนี่กันเนี่ยต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ยโอเคปะ ผมบอกผมขายเนี่ย ต้นละ 5,000 บาทได้10ต้นผมได้ละ 50,000 บาท นี่ผมมีรายได้ 50,000 บาทนะครับ เปล่า คือผมซื้อต้นนี้มาต้นละ 4,000 แล้วต้นละ 4,000 ซื้อมา10ต้น แสดงว่าผมเนี่ยมีต้นทุนตรงเนี้ยต้นเนี้ยต้นทุนผมเนี่ย 40,000 แล้วผมมีรายได้ 50,000 ดังนั้นผมมีกำไรจริงๆเนี่ยแค่10,000 เดียว โอเคปะ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ พอเราไม่ใช่พนักงานประจำเนี่ยพอเราเป็นอาชีพอื่นๆปั๊บเนี่ย รายได้ที่เข้ามาในบัญชีจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่รายได้จริงไง เขาจะพยายามดูที่กำไร แต่พนักงานประจำไม่เกี่ยวพนักงานประจำเนี่ยรายได้เข้ามาปั๊บเนี่ยนั่นแหละคือกำไรเลยเพราะมันไม่มีต้นทุนอื่นละ ข้อคำแนะนำผมนะครับถ้าเป็นอาชีพอื่นๆนะครับ คุณพยายามรับรายได้ให้มันเข้าพนักงานในธนาคารเดียวเนี่ย ให้มันเยอะๆแล้วก็พยายามให้มีเงินเหลือธนาคารด้วยนะครับนะอย่ารีบถอนออกหมดนะ เพราะว่าการที่คุณมีรายได้เข้า1อันที่2คือคุณมีเงินเหลือในธนาคารเนี่ยวงเงิน ก็จะเยอะขึ้นด้วย ถึงจะบอกว่าจะกู้เพราะไม่มีเงินแต่คุณก็ต้องมีเงินเหลือในบัญชีนะครับนะฟังแล้วแบบ งงชิบหายเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรสำหรับเรื่องวงเงินนะบ้านรถเอาจริงสินเชื่อทั้งหมดอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะให้เราอ่ะผ่อนได้ไม่เกิน 40-60% ของรายได้ณรายได้วันที่เรายื่นนะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณอ่ะ มีรายได้ 10,000 คุณควรจะผ่อนต่อเดือนได้ไม่เกิน40ก็คือ 4,000 ถึง 6,000 บาทต่อเดือน เพราะถ้าเกิดผ่อนมากกว่านั้นเนี่ยคุณมีชีวิตอยู่ไม่ได้ไงแต่สำหรับคนที่มีรายได้สูงมากๆอ่ะรายได้หลักแสนเนี่ยบางทีผมเคยเห็นนะที่แบบผ่อนประมาณ 80% ของรายได้เลยก็มี เพราะว่าเขารายได้สูงมากไง พอรายได้สูงมากปั๊บเนี่ยการผ่อนที่มันสูงมากเนี่ยมันก็ยังทำให้เขาอยู่ได้ไง คือคุณต้องเข้าใจนิดนึงว่าสมมติว่าวันนี้คุณรายได้ 10,000 บาท คุณผ่อน 50% คุณเหลือเงินเดือนละ 5,000 บาทให้คุณใช้อ่ะ คุณใช้แทบไม่ได้อ่ะนึกออกใช่ปะแต่สำหรับคนที่รายได้ 200,000 แล้วกัน คุณผ่อนไป 80% ของรายได้อ่ะคุณผ่อนเดือนละ 160,000 แต่คุณยังมีเงินใช้กินใช้จ่ายอีก 40,000 มันอยู่ได้ไง โอเคปะ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเงินเยอะเท่าไหร่ด้วยนะ ถ้าเอาข้อมูลตามเว็บไซต์ต่างๆที่เขาแนะนำมานะครับเงินเดือน 20,000 บาทเนี่ย คุณสามารถกู้ซื้อบ้านได้ 1.2 ล้าน ผ่อนประมาณเดือนละ 8,000 บาทนะ และบ้านที่ซื้อได้เนี่ยซื้อได้ 1.5 ล้าน โดยมีเงินดาวน์อีก 30,000 บาทไอ้ 300,000 บาท โดยมีเงินดาวน์อีก 300,000 บาท ก็พูดง่ายๆกันถ้าคุณมีเงินเดือน 20,000 บาทเนี่ยคุณกู้ซื้อบ้านได้ 1.5 ล้าน ถ้าเกิดคุณมีเงิน 40,000 บาทคุณสามารถกู้ซื้อบ้านได้3 ล้านแล้วก็คุณก็เอามาคูณไปโอเคนะ โดยตรงนี้ก็จะมีกติกาคือดาว 20% ของราคาบ้านและผ่อนเต็มที่ที่30 ปีและคุณต้องไม่มีหนี้เลยโอเคปะ คือถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณมีเงินเดือน 20,000 บาทเงี้ยแต่คุณเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่คุณเป็นหนี้บัตรกดเงินสดอยู่อ่ะเวลาคุณไปกู้ซื้อบ้านอ่ะมันก็จะได้น้อยลงนะ สินเชื่อรถก็เหมือนกันนะครับคือเงินเดือน 20,000 บาทเนี่ย กู้ซื้อรถได้ประมาณ 400,000 ถึง 600,000 บาทนะครับถ้าถามผมนะ ให้มองว่ากู้ 400,000 บาทได้พอเพราะว่า 600,000 บาท มันเป็นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็แบบ ผมก็แนะนำว่าดูต่ำๆไว้ก่อนน่าจะดีกว่านะ เงินเดือน 20,000 กู้ได้ 400,000 ผ่อนประมาณ 8,000 บาทต่อเดือนนะ รถที่ซื้อได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 480,000 ถึง 720,000 นะซึ่งมีเงินดาวอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 120,000 นะครับก็เหมือนกันดาว 20% ของราคารถและผ่อนเต็มที่7ปีแบบไม่มีหนี้เลยนะครับ ก็สำหรับทริป หรือเตือนก็ไม่แน่ใจนะครับคือเราควรซื้อบ้านและรถเนี่ยเราควรมีเงินดาวด้วยนะ เพราะว่านั่นหมายความว่าเราอะสามารถเก็บเงินเพื่อมาซื้อบ้านซื้อรถได้ไง ว่าเกิดเราซื้อรถแบบ 0% เนี่ย ดาว 0% ไม่จ่ายดาวอะไรเลยเนี่ย มันเสี่ยงไป แล้วก็อย่าลืมค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นค่าซ่อมบ้านค่าซ่อมรถประกันภัยพรบต่อทะเบียนภาษีบ้านภาษีรถอะไรพวกเนี้ย มีอีกเยอะเลยนะครับที่มันจะมาหลังจากที่เราซื้อบ้านซื้อรถไปแล้วอะคือบางทีเราบอกว่าเรามีเงินมันมีเงินเดือน 30,000 เงี้ย แล้วเราซื้อบ้านไป 15,000 เงี้ย สมมติเราซื้อบ้าน 10,000 ซื้อรถ 10,000 เราบอกว่าเราเหลือ 10,000 เนี่ยสบายเราอยู่ได้ แต่พอซื้อบ้านปั๊บท่อน้ำแตก ไฟพัง หลังคารั่ว ซื้อรถปั๊บค่าน้ำมันค่าประกันซ่อมรถพรบภาษีสารพัดเลยโดนเพิ่มอีก ประมาณสัก 3,000 บาทต่อเดือนเงี้ย คุณเหลือใช้เดือนละ 7,000 บาทในกรุงเทพ อยู่ได้เหรอ ไม่น่าได้นะ คือเอาเป็นว่านะ ถ้าถามผมนะครับเลือกได้ ถ้าบ้าน ซื้อถูก ไว้ก่อนทำเลดีถูกไว้ก่อนจะดีกว่า แล้วก็อย่าลืมมีเงินดาวด้วยส่วนรถ มือสอง ดีกว่าคุ้มกว่า และยิ่งช่วงเนี้ยรถ EV เข้าตลาดรถจากจีนทุบราคามาสารพัดเนี่ยรถมือสองราคาถูกเป็นขี้ ราคาถูกเป็นโจ๊กเลยนะครับนะ โอเคเนาะ <laughs> สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลและนาโนไฟแนนซ์นะครับ เขาจะคิดวงเงินจากรายได้ของเราแทน โดยแบ่งเป็น2กรณีนะครับก็คือกรณีแรก ถ้ารายได้มากกว่า 30,000 บาทเนี่ยเขาให้วงเงิน5เท่าเลยนะ5เท่าโอเคว่า5เท่า แต่ถ้าเกิดรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทเขาให้ 1.5 เท่า คือ สมมตินะวันนี้คุณเงินเดือน 29,000 อ่ะ คุณกู้ได้ 45,000 แต่ถ้าวันนี้คุณเงินเดือน 31,000 คุณกู้ได้ 150,000 คือผมไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไรนะมันถึงได้ตังค์กันขนาดเนี้ยทั้งที่เงินเดือนมันคาบเส้นนิดเดียวอะแต่เพิ่มจาก 1.5 เป็น 5 เท่าอะมันเพิ่มขึ้นมาแบบเยอะมากเลยนะไม่เข้าใจเพราะอะไรกัน เอาเป็นว่านี่คือกฎของเขา เดี๋ยวถามอะไรมากนะแต่บางที่นะครับเขาก็จะแจ้งมาเพิ่มเติมนะ เขาบอกเลยว่าถ้ารายได้คุณต่ำกว่า 10,000 หรือ 15,000 ผมไม่แน่ใจ เขาให้แค่ 0.8 เท่าอันเนี้ยไม่ใช่กฎธนาคารไม่ใช่กฎที่ BOT หรือธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกฎหมายออกมาบังคับแต่อันเนี้ยคือธนาคารเขาจัดการเอง Pico Finance ส่วนใหญ่จะให้นิดเดียว ให้ 500 ถึง 5,000 บาท ให้นิดเดียว นึกว่าเงินกู้นอกระบบ <laughs> วงเงินที่พูดไปนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ 5 เท่า 1.5 เท่า 0.8 เท่าอะไรพวกเนี้ย มันคือ maximum ที่คุณมีสิทธิ์จะได้รับ ซึ่งในความจริงแล้วมักจะไม่ถึง ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย มีสินเชื่อที่อื่นที่ผ่อนอยู่ วงเงินคุณก็จะลดลง ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำอาชีพที่ไม่ใช่พนักงานประจำอ่ะ วงเงินก็จะลดลง โอเคปะคือเข้าใจนะ ที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อกี้เลยอะ คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ย บอกว่ารายได้ 50,000 รายได้ 60,000 เงี้ย แต่มันมีต้นทุนไง งั้นกำไรจริงๆเนี่ยมันหายไปเหลือแค่นิดเดียว นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคุณเคยมีประวัติจ่ายช้า ติดเครดิตบูโร วงเงินมันก็ลดลง อาจจะกู้ไม่ได้ด้วยบางคน ถ้าเกิดว่าคุณบังเอิญไปอยู่ในกลุ่มคนที่ประวัติไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย อันนี้เล่าให้ฟังนะ คือผมไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่มันเคยได้ยินอะว่าแบบมันมีบริษัทหนึ่งอะ มีคนมากู้ แล้วเขาทำงานอยู่ที่บริษัทเนี้ย กู้5คนหนีหนี้ไป5คนเลย คนที่6ธนาคารไม่รับ มีนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ คนที่นี่มันมีปัญหาอะไรบางอย่างแน่นอนเลย เขาก็เลยไม่ให้กู้ เป็นไปได้ ผมไม่รู้แล้วว่าเขาไม่รับเนี่ย ไม่รับเพราะเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า แต่เคยได้ยินอยู่ คือบางทีเราดันไปอยู่ในกลุ่มที่มันไม่ดีอ่ะ เขาก็เลยมองว่าเราไม่ดีไง คือธนาคารเนี่ย เขาไม่เห็นหรอกว่าเราเป็นคนยังไงอ่ะ เขารู้แค่ว่าเราอยู่ในกลุ่มคนประมาณไหน เขาเรียกอะไรนะ Big Data มั้ง ที่แบบ มันจะเป็นแบบการประมาณว่าแบบ คนเนี้ยน่าจะประมาณเนี้ย คือคนที่คล้ายๆกันก็อยู่ในที่เดียวกัน โอเค วงเงินมีสิทธิ์เพิ่มขึ้นได้ไหม หรือว่าลดลงได้ไหม มีสิทธิ์นะครับนะ อย่างเช่น ถ้าเราประวัติดี จ่ายเงินตรงเวลาต่อเวลาเนี่ย บางสินเชื่อเขาเพิ่มวงเงินให้เราอัตโนมัตินะครับนะ หลายๆตัว Nano Finance หลายๆตัว หรือว่า Pico อะไรพวกเนี้ย ก็มีสิทธิ์เพิ่มให้เราอัตโนมัติ ขอแค่เราอะประวัติดีจ่ายตรงเวลานะ ในทางกลับกัน ถ้าเราจ่ายไม่ดีจ่ายช้า วงเงินลดอัตโนมัติ และหลายๆที่บอกเลยนะ ส่วนใหญ่เลยแล้วกัน ทันทีที่คุณจ่ายช้าเกินกี่วันไม่รู้อะ 3 วันมั้ง โดนปิดสัญญาเลย ขึ้นแบล็คลิสต์เลย เขาไม่งอคุณ แล้วก็บางที่คุณสามารถยื่นเอกสารสลิปเงินเดือนอะไรพวกนี้เพิ่มได้นะครับ เพื่อขอวงเงินเพิ่ม แต่นั้นหมายถึงว่าคุณต้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบ ไปยื่นรายได้เท่าเดิมเงี้ย เขาก็ให้คุณเท่าเดิม หรือบางกรณีเนี่ยเราไม่ได้ใช้นานๆเนี่ย วงเงินก็อาจจะลดลง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไง เขาก็เลยเอาวงเงินเราที่ลดลงเนี่ยไปให้คนอื่นแทน เพราะเขาจะได้มีกำไรจากการที่เขาให้ดอกเบี้ยคนอื่นนะ แล้วก็ ที่เจออีกอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้รู้สึกShopee SPayLater มั้ง โดนลดวงเงินเป็นแถบเลย คือมีการเปลี่ยนแปลงของระบบ เปลี่ยนแปลงของการคำนวณข้อมูลอะไรพวกนี้ คือประมาณว่าแบบ เฮ้ย ให้วงเงินไปเยอะแล้วมันมีปัญหาเยอะ แบบหนีหนี้กันเยอะอย่างเงี้ย ตอนสุดท้ายเขาก็เลยลดระบบ ลดวงเงินทั้งระบบเลย หลายๆคนจากใช้ได้ก็ใช้ไม่ได้ หลายๆคนจากที่เคยกู้ได้ 5-6 หมื่นเนี่ยเหลือกู้ได้ 5,000 เนี่ย มันโดนเยอะโดนหลายคน คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของระบบเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องวงเงินสินเชื่อนะ ถ้าสรุปอีกทีหนึ่งกัน อยากได้วงเงินเยอะเนี่ยทำอาชีพประจำซะที่มีสลิปเงินเดือน มีเงินเข้าบัญชีด้วยนะ พยายามทำให้มีเงินเหลือในบัญชีด้วย อย่าเอามาใช้จนหมด ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องการรักษาประวัติจ่ายให้ตรง อย่าจ่ายช้า อย่าไม่จ่าย อย่าหนีหนี้ รวมถึงสินเชื่ออื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีสินเชื่อหลายที่เนี่ยเราก็ได้วงเงินน้อย หรืออาจจะกู้ไม่ผ่านด้วย นะครับ เอาจริงๆผมลืม เรื่องนึง <laughs> เพิ่งมานึกออก คือ คนที่เงินเดือนน้อยกว่า 30,000 เนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าคุณได้ วงเงิน 1.5 เท่านะ คุณกู้ได้แค่3ที่ด้วย แต่ผมรู้จักคนมาคนหนึ่งเงินเดือนต่ำกว่า 30,000 แต่เขากู้ได้10ที่ อะยังไงวะ ไหนคุณบอกกู้ไม่ได้แค่3ที่ไงทำไมกู้ได้10ที่อะ คือต้องบอกนิดนึงว่าสินเชื่อ ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเราอะ ดูดี statement ดูดีทุกอย่างโอเคหมดอะ เขาไม่เช็คเครดิตบูโรเราด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่รู้เช็คทำไมไง คือการเช็คเครดิตบูโรเนี่ยมันมีต้นทุน คุณต้องจ่ายเงินให้เขาอะ ค่าเช็คเครดิตบูโรเนี่ย 2,000 บาทไอ้200 บาท ไอ้200 บาทเนี่ยสำหรับบริษัทเครดิตอะ เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มไง ถ้าเลือกได้ไม่เช็คก็น่าจะดีกว่าประมาณนั้นแล้วกัน แล้วทีเนี้ยพอบริษัทเขาไม่เช็คเครดิตบูโรเนี่ยทำให้เขาไม่รู้ไงว่าเราอะมีสินเชื่อมากกว่า3ที่เขาก็เลยปล่อยสินเชื่อให้เราประมาณนั้นนะครับนะ ก็ สำหรับเรื่องสินเชื่อก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> แค่นี้แหละก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ยาวนิดนึงไม่ได้ยาวมากหรอก <laughs> แต่ถ้ามันช่วยคุณได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับเอาเป็นว่าใครนะอยากปรึกษาผมเนี่ยสามารถมาปรึกษาได้ฟรีนะครับไม่คิดเงินนะแต่ถ้าอยากจะสมัครสินเชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ของผมได้นะครับนะหรือว่าจะให้ผมแนะนำก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็อยากได้ค่าขนมไปใช้หนี้บ้างนะครับก็เหมือนกับคนทั่วไปนะครับผมก็มีหนี้ก็อยากใช้หนี้ให้มันหมดหมดไปนะครับนะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับ